สนับสนุนโดย โอ อาร์ ร่วมสร้างโอกาสเพื่อทุกการเติบโตอย่างแท้จริง
ถ้าจะพูดถึงขนมข้าวแตนน้ำแตงโมนะครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงมองว่าเป็นแค่ขนมธรรมดาธรรมดาแต่เชื่อไหมว่าสินค้านี้สร้างรายได้มหาศาลนะครับเพราะว่าจะเป็นของกินเล่นเนี่ยก็เพลินเป็นของฝากก็ดีครับเป็นยังไงวันนี้ผมพาไปพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจนี้กันครับ พี่ลีครับเห็นบอกว่ากว่าจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวแตนน้ำแตงโมเนี่ยมันไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ มันไม่ง่ายเลยค่ะ
ครับ
ทุกทุกสิ่งทุกทุกอย่างผลิตภัณฑ์ที่ทำขึ้นมาล้วนแต่มีอุปสรรคทั้งนั้น
อืมครับ
ไม่เว้นแม้แต่ข้าวแตนน้ำแตงโมจริงๆตัวข้าวแตนน้ำแตงโมเนี่ยอุปสรรคเยอะมากเลยเพราะว่าเราต้องมีการ
ครับ ครับผม
เอ่อเขาเรียกว่าตากตากแดดให้แห้งนะสมัยก่อนเราจะตากตากแดดให้แห้งแต่ตอนนี้เรามีการวิวัฒนาการกระบวนการใหม่
อ่า ครับ อื
เพื่อให้มันแห้งแห้งได้โดยที่ไม่ต้องมีแดดคือได้รับ
ม
pain point มาจากลูกค้าว่าเอ๊ะทำไมข้าวแตนจะต้องกลมคนสวยๆทานแล้วทานแล้วตกแล้วร่วงอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ทานแล้วไม่สวยเพราะฉะนั้นเราทำเป็นแบบแท่งออกมาเนี่ยกัดยังไงก็ไม่ร่วงกัดยังไงก็ยังดูสวยอยู่
อ่า <laughs> แท่งใหญ่ๆเนาะ โอ้โห
เออ มีคนถามเยอะหลายคนว่าข้าวแตนน้ำแตงโมนี่ใช้น้ำแตงโมจริง
อ่า
อ่า
มีคนถามเยอะเลยครับ
นะมีคนถามเข้ามา
สรุปใช้ไหมครับ
สรุปว่าใช้
ใช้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 ตรงไหนอะครับ
ใช่ อ่าก่อนที่เรานึ่งข้าวมาแล้วเนี่ย
ครับ
ก่อนที่จะขึ้นรูปนะคะเราก็จะเอาน้ำแตงโมมาผสมกับส่วนผสมของเรา
อืมครับ
แล้วก็คลุกเข้าไปในข้าวเหมือนข้าวเหนียวมูนค่ะ
จริงๆทุกวันนี้เราทำออกมาขายมีกี่แบบมีกี่รสแล้วครับ
มีทั้งหมดหลักๆเลยอาจจะเป็นหกรสชาติแต่ว่าที่ขายดีจะมีสามรสชาตินะคะก็คือเป็นรสหวานน้ำผึ้ง
ครับผม อ่า
อ่าเป็นรสข้าวเหนียวใจดำที่กลุ่มเราเนี่ยค่ะจะเน้นเรื่องสินค้าเรื่องของธรรมชาติจะไม่ใส่สีหรือว่าจะไม่ใส่เครื่องปรุงแต่งอะไรที่นอกเหนือจากธรรมชาตินะคะก็เลยเอาข้าวเหนียวดำมาทำแล้วก็เป็นรสโนริสาหร่ายรสโนริสาหร่ายนี่เป็นรสที่ทำสำหรับวัยรุ่นเออใครมองว่าข้าวแตนเนี่ยมันเป็นจะต้องผู้ใหญ่ทานเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เรามีรสชาติวัยรุ่นด้วยเลยอันนี้ใหม่ใหม่สุดล่าสุดเลย
ครับ อ่า อื ม ครับ อ่า <laughs> ครับ อืม มาสุดที่เพิ่งทำเลย
ใช่ค่ะ เป็นข้าวแตนรสกาโนล่ากาโนล่าก็คือจะนำพวกธัญพืชต่างๆเอามาผสมกับข้าวแตนที่เรามีอยู่
อ่า มาผสม ครับ
เพื่อให้ได้เป็นสินค้าใหม่อันนี้ก็จะมีอัลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์แคนเบอรี่
อื
แล้วก็เมล็ดฟักทองแล้วก็มาผสมกับข้าวแตนขึ้นรูปบอกได้เลยอันนี้เป็นเริ่มจะเป็น
ม ครับ
signature ใหม่ของทางเราแล้วนะ
อ่า
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าทุกวันนี้ขายดีอยู่แล้ว แล้วยิ่งเข้าไปขายในโครงการไทยเด็ดด้วยของ โอ อาร์ นี่ขายดีพิเศษยังไงบ้างครับ
อ๋อ ทาง โอ อาร์ เนี่ยสนับสนุนเราในทุกๆด้าน
ครับ
เริ่มตั้งแต่ การผลิต
อืม
บรรจุภัณฑ์สติกเกอร์การตลาด
ครับ
คือครบครบระบบเลย
ครบเลยพอเข้าไปแล้วนี่ยอดขายแบบกระฉูดเลยไหมฮะ
ลูกค้าเนี่ยเห็นเราจากที่ปกติพี่อยู่กรุงเทพก็จะเห็นแค่ในกรุงเทพเพราะปกติจะไม่ค่อยขายต่างจังหวัด
ครับ อ่า ครับ
พอได้กระจายมาอย่างเงี้ย
อืม
คนต่างจังหวัดนี่ก็เห็นของเราโทรมาซื้อไลน์มาซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้สินค้านี่มันสามารถกระจายได้ทั่วประเทศเลยถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนจากทาง
อ่า อื ม ครับ
โอ อาร์ เนี่ย เราจะ คือขายได้น้อย
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาทำงานก็จะน้อยลงแต่ว่าถ้าเรามีตลาดที่กระจายได้กว้างขึ้น
กว้างขึ้นอืม
เพราะฉะนั้นคนในชุมชนก็จะมีงานทำเพิ่มมากขึ้นนั่นแหละคือจุดสำคัญที่เรามองดูว่าเราทำยังไงถึงมันจะไปตรงนั้นได้
อืม
ก็เลยอยากจะขอขอบคุณทาง โอ อาร์ ที่เข้ามาสนับสนุนและช่วยเหลือกลุ่มเราเป็นอย่างดีขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจในสินค้าของวิสาหกิจชุมชนฉัตรหลวงณชกรนะคะสามารถเข้าไปดูได้ในเพจ Facebook ของ LeeRice Official นะคะหรือว่าโทรเข้ามาคุยกันได้นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สอง หก สี่ สี่ หก หนึ่ง หรือว่าจะเข้าไปดูทางเว็บไซต์ของ เว็บไซต์ไทยเด็ดได้นะคะจะมีสินค้าหลากหลายทั่วประเทศเลยรวมทั้งของเราด้วยค่ะ